สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านุชก็เข้ามา ให้น้ำผักหวานแต่เช้าอีกแล้วนะคะทุกคน ให้น้ำผักหวานนี่ก็จะให้วันเว้นวันนะคะ อ่า วันเว้นวันเนาะไปไปลูกไปวิ่งกันเร็ว ออกหน้าไปเลยเออ ก็จะใส่ทรายหน่อยนะคะทุกคนป้านุชเดินเนาะ เออ ฝนก็แรง ให้วันเว้นวันเมื่อกี้ป้านุชบอกว่าให้วันเว้นวันนะคะ เออผักหวานนี้ต้องให้ทุกวันนะคะ แต่ขนุนนี่ต้องให้วันเว้นวันนะคะทุกคน ไม่ไหวเนาะ น้ำมันจะแห้งซะก่อนนะคะทุกคนจ๋าอ่าอันนี้เป็นขนุนก็ให้เขาวันเว้นวันก็แล้วกันเพราะว่า ประทังชีวิตกันไว้นะคะ เออช่วยเหลือ <laughs> สงสารสงสารต้นไม้กลัวต้นไม้ตายนะคะทุกคน ดูนะคะ เหลืองไปหมดเลยเนี่ยดูเหลืองไปหมดเลย อืม เนี่ย <coughs> ดีนะป้านุชไม่ได้เอาลูกเขาไว้ไม่เอาไว้เยอะ เอาไว้แค่ไม่ถึงสิบต้นนะคะทุกคน อืมกลัวเขาตายไงแล้งแล้งจริงๆปีนี้แล้งมาก แล้งแล้วก็ของจะตายหมดนะคะดูเนี่ย ขนุน เออ ได้ประมาณนี้เลยขนุนน่ะ เดี๋ยวป้ารีวิวให้ดูก่อนเนาะ เดินไปแล้วก็รีวิวไป อ่าเก็บภาพ ขนุนให้เพื่อนๆชมกันนะ อืม ลูกก็มีไม่เยอะหรอกเมื่อวานก่อนก็ตัดไปให้ปลาตั้งห้าลูกแล้ว วันนี้ก็ยังอยู่นะคะทุกคนแต่ยังไม่สุกเนาะ เดี๋ยวสุกแล้วป้านุชก็ต้องตัดไปให้ปลากับ หมาไม่ยอมกินนะคะทุกคนตอนนี้หมาอิ่มอิ่มขนุน ไม่ไม่กินแล้วแหละ แต่ว่าขนุน ปลาชอบกินนะคะทุกคนป้านุชตัดไปให้ปลากิน นี่ นี่เลยประมาณนี้เลยขนุนของป้า อืมตายหรือไม่ตายรอดหรือไม่รอดเดี๋ยวรู้กัน <laughs> เดี๋ยวรู้นะคะทุกคนดู ล็อกนี้มันต่ำอยู่ไม่สูงเท่าล็อกโน้นเหลืองหมดเลยล็อกโน้น เสียงแฟนไปติด ติดเครื่องติดปั๊มให้ป้านุชเลยนะคะทุกคน อ่าติดปั๊ม ใส่น้ำผักหวานนะคะ รสผักหวานนะคะทุกคน โอ้ยตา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 ย แรงเกินไปมะ เกินไปเนาะ อ่า ต้นนี้ก็เดี๋ยวจะพามาดูต้นนี้นะคะ นี่ต้นนี้ห้าลูกนะคะยังไม่แก่นะคะ ลูกไม่สวยนะคะเพราะป้านุชไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ฉีดยาฮอร์โมนนะคะ ปล่อยเขาธรรมชาติเลยปีนี้ เมื่อปีก่อนนู้นป้านุชบำรุงเขาลูกดกมากอืม ดกจนกินไม่บัดไม่ไหว ข้างในก็กรอบกรอบนะคะทุกคน เออลองดูหมดแล้วป้านุช สงสัยจะหาคนมาดูนะคะทุกคน ให้คนมาดูแล้วก็เอาขนุนไป ขายนะคะทุกคนปีหน้า ถ้ามีใครมาดูมาแลนะคะ เดี๋ยวป้านุชก็จะให้เขา ทำเอ่อ ขายครึ่งต่อครึ่งนะคะทุกคน ถ้าได้อยู่นะคะเป็นพัน อืมเป็นตันนะคะทุกคนจ๋า ได้อยู่นะเที่ยวหนึ่ง อ่าทั้งหมดเนี้ย มันก็จะมีหลายชุดไม่ใช่ชุดเดียวเนาะ มีหลายชุดอยู่ ก็แบ่งคนละครึ่งได้เท่าไหร่ก็แบ่งกัน เพราะป้านุชลง เพราะป้านุชลงทุน ป้านุชลงทุนไปให้แล้วไงพอปลูก ปลูกก็ปลูกให้แล้วอ่า ให้เขามาดูแลให้ติดสปริงเกอร์ป้านุชก็ติดให้แล้ว พร้อมที่จะมีลูกและขายนะคะ อ่าพร้อมที่จะมีลูกและขายแล้วก็แบ่งกันนะคะทุกคนแบ่งกันคนละครึ่งเนาะ ถ้าใครสนใจป้านุชก็โอเคนะคะ ใครสนใจก็โอเคเด้อมาตกลงกันได้นะคะ ติดต่อทาง Facebook ก็ได้นะคะทาง YouTube ก็ได้นะคะ อืม ร้อยกับต้นจ้ะใครใครสนใจก็เชิญนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้านุชจะไป ดูน้ำ ผักหวานก่อนนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวป้านุชไป ไปดูเครื่องก่อนนะคะ เร่งถึงไหนอะแฟนเขาไปติดเครื่องไว้ แล้วเขาก็เดินไปหัวโน้นนะคะนี่ ป้านุชก็ได้ เอาน้ำมาให้ผักหวานนะคะทุกคนนี่รดน้ำผักหวาน นี่ไง ผักหวานของป้าเนี่ย น้ำกำลังติดติดสปริงเกอร์อย่างนี้เลยนะคะทุกคนผักหวานนี่ต้องให้ทุกวันเนาะ เออมันร้อนมากทุกคนจ๋าอุ้ย ร้อนจริงๆร้อนแบบ ของจะตายหมดทุกคนจ๋า ป้านุชก็กลัวผักหวานป้านุชตายนะคะ เอ่อหน่อไม้ก็ไม่เท่าไหร่นะคะทุกคน ผักหวานนี่สิจะแย่ <coughs> ขออภัย <coughs> ผักหวานป้านุชสิจะแย่นะคะทุกคน อ่า ไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวไปดู ปั๊มก่อน <coughs> นั่น <coughs> สะอึกแล้ว เอ้ย ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า อ่าเดี๋ยวป้านุชก็จะมารีวิวเป็นทอดๆต่อไปนะคะเดี๋ยว นี่ป้านุชก็มาทำคลิปให้ดูแล้ว <coughs> ก็จะประมาณนี้ น้ำก็จะไหลแบบนี้นะคะ น้ำสปริงเกอร์ ให้เขาไหลลงมา ตรงนี้ก็ติแตกแล้วนะคะทุกคน แต่ท่านไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยๆทำคลิปให้ดูใหม่นะคะทุกคนจ๋า ยังไงก็กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ บ๊ายบาย